บุญนมัสการครับปูครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร โค้งสุดท้ายบ่ ว่าจะไหนเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
มา โค้งสุดท้ายแล้วครับ ปูวันที่สามสิบแล้วไหมครับปู
อื่นก็ออกแล้ว
ครับ
ตัดตัวใดให้เนาะหวยนี่เนาะ
มันเป็นจังไหนปูมันมัน มีความเคลื่อนไหว เพิ่มเติมไหมอยู่พ่อครับหรือว่าตัวใดสีเน้นสีนักสีตัด
คำว่าเพิ่มเติมมันเป็นเลขตัวเก่า คำว่าเพิ่มเติมก็เป็นเลขตัวเก่าอยู่นี่มัน
เนี่ยสมมติเล่มนั้นคือหลายแต่ฮะนี่ขี้ของ
จังว่า
กะเมื่อนั่นมาเดะมาที่ปูไปนั่งเอาอยู่หอยพลน่ะ
ผม ฮะ
คือเพิ่นเคยไปนั่งเอาแต่ปีหกหนึ่งเพิ่นเล่าสู่ฟังนี่นี่ คือตามที่เฮาสัมภาษณ์เพิ่นไปนั่ง
อ๋อ พอดีพอดีเลี้ยวไปเห็นสมุดอัน
เริ่มไปเลย
เจอุ
โอเจ
อืม
เขียนไว้เห็นตัวเลขเต็มหน้ากระดาษแต่ว่า
ไป ไปเอาวันพระ
อืมฟังให้เพิ่นเล่าฟัง
ไปเอาวันพระ วังลอยกระทงให้ เราอยู่ภูมิน่ะเพิ่นเคยให้รางวัลที่หนึ่งคน
ภูมิห้วย
ให้พ้นให้พ้น
คน
ห้วยโพน
อืม
อ่า
ครับผม
ไม่พ้น
เพิ่นเขาเจ้าเคยถือรางวัลที่หนึ่ง ตอนนั้นก็ปู่แล้วคนไปเอาเลข
อืม
จะว่าลองไปเบิ่งอีก ไปก็ มาบอกเพิ่นไว้ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็มาบอกว่าเอ้า จังได๋เขาก็มาบอกเมื่อคืนนี่ว่าซั่น แต่ว่าก็นึกว่ามันเป็นเลขมีเลขสองสี่นำหั่น เขาบอกว่าสองสี่สี่สองว่าซั่นเป็นจังได๋เลข <laughs>
อันเดี๋ยวถ้าปูที่ปูไป
สองสี่ก็งามอยู่เด้อปู
ที่ปูไปเอาหมองภูมิห้วยโพนเนี่ยมันได้หาสามหนึ่งเนาะ
แม่นนะฮะสามหนึ่ง
ครับ ได้หาสามหนึ่ง
อืม
แล้ววันนี้หลังจากกลับมาแล้วเขานำมาบอกสองที่ที่สองสมบอกครับปูหรือใช่ไหม
เนี่ยมื้อเช้ามาปู่สิกลับมามาบอกเจ้าของบ้านเจ้าของภูมิเพิ่นน่ะเจ้าของหน้าน่ะ
ครับ
ว่าได้เลขตัวนี้เด้อเมื่อคืนลองๆซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้เด้อว่า เนี่ยซื้อยังได้ปู่เมื่อคืนนี่ฝันเลขสองสี่สี่สองเขาว่า เขามาบอกคักๆว่าซั่น
อ๋อ อ่าปูเป็นผู้ไปไปนั่งสิว่าสิไปเอาแต่ว่า
<laughs> ปู่ไปนั่ง
ไปปูนั้นก็ได้หาซ้ำหนึ่งอะละ
เออได้ห้าสามหนึ่งน่ะ
อ่าแต่ว่าเจ้าของที่ บ้านนี้ฝันว่าภูมิเนี่ย
ว่า
ไปบอกอยู่เฮียน
เออว่ามีคนมาบอกเลขเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
สองทีที่สอง
สองสี่สี่สองคนว่า
อ๋อปูก็เลยเอาสู่ฟังก็เลยจดไว้น้ำกันแม่นบ่ครับอ๋อ
เออปู่เลยว่าคนสองสี่สี่สองมันออกเลขแล้วเอาเด้ว่าซั่นน่ะ
ครับ
ปู่ให้เขาไปก่อนแล้วว่า แต่แล้วเขามาบอกจังซี่ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าปู่ว่าเลข สิไปสาแต่ว่าเลขมันมันมันติดกันอยู่เลขสามหนึ่งหนึ่งสามตรงกันอยู่ คือจังเลข <coughs> กันขึ้นกันลงเอ้าบนบนหนึ่งกับศูนย์น่ะอ่ะสามศูนย์กับสามหนึ่งนี่แหละเลข
อืม
ปู่ว่าโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายใส่ตัวนี้ละรถ
ครับ
เปลี่ยนอยู่บ่บ่เปลี่ยนหน้าอยู่ตามนี่ละ แตัวก่อนมันก็หาสามศูนย์สามหาศูนย์อยู่
ครับ
เลขเลขซุ่มนี่เลขก็เจ้าอยู่เบิ่งบ่ลำนี่นี่ มันน่าสิติดตามมาอยู่เลยนี่
คือมา
ดัง
ต้องงวดนี่ปูให้ไว้สามห้าศูนย์
อืม
เนาะแล้วก็มีตัวปูว่ามันน่าสิออกอีกตัวหนึงที่ออกได้คือเก้าห้าสาม
แมน
ที่ปูบอกนะบัดนี้ปูบัดนี้หลังจากนั้นมาปูไปนั่งเอาอยู่ปราสาทริมโขง ปูได้เก้าเจ็ดแปด เนาะแต่ว่า
แมน
เลขแปดมันหังหัวดำ
อืมแมนสิละ
ๆนี่หัวดำๆนะ ครับ
ว่าเมื่อคืนมันก็เป็นจังซี่กัน มันก็แปดต้นทั้งท้าย
ครับ
มันก็เป็นแปดที่กันถามว่าเป็นสามศูนย์ก็เป็นสามแปดที่กันอีก
ครับ
เป็นแปดหัวดำ เป็นศูนย์หัวดำเป็นเด็กแปดแต่เป็นศูนย์หัวดำคือกันนี่ มันพิจารณาตัวนี้สองเทื่อเลยนี่
แต่ว่าล่าสุดที่ ที่ ปรากฏเห็นนี่ก็คือเมื่อคืนนี่มันบ่ครับปู
เมื่อคืนนี่ ภายในคืนนี้เลยเมื่อคืนนี่แหละนั่งมาเมื่อคืนนี่
ครับ ที่ไปนั่งได้ที่ ใช่ละปากกาก็ได้
ต้องตั้งที่ลืมไปแพงเลข แปดหัวดำนี่กลับมาเป็นปริศนาอยู่เมื่อคืน
อืม ครับ อุ้มหวยโคน
ก็สิเป็นเลขหยังเนาะ
มันจะเป็นเลขหยังไงว่า มันก็รักรักรอยเก่าคือกันนี่นะ เก่าว่าเก่าเก่าหกขนาดเก่าก็เลยหกนี่
แม่เอกพ้น ภูมิห้วยพ้น
แต่ปูยังนักนักอยู่รักษาไม่ได้เลยนี่
ไม่พูด
ไม่พ้น
มีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่ เพราะว่าแต่ก่อนตั้งแต่ออกพรรษาเนี่ยมัน มันมีนางรำไอ้ มารำบนอยู่วัดป่านั่นหนักหน่อย ก็ได้แปดสามสามแปดอยู่ ว่าเมื่อคืนมันก็มาเป็นว่าเป็นเป็นสามแปดแต่มันเป็นแปด เป็นแปดหัวดำเป็นสามศูนย์ก็ได้นะ
อืม
อ่า อะไรก็กูเก้าสามแปดหรอครับล่าสุดที่เห็นเมื่อคืน
อืมเก้าสามแปดมันเป็นแปดหัวดำขนาดแบบแบบเก้าเจ็ดศูนย์นี่นะ
ที่ใด ครับเป็นแปดหัวดำคือเก่าอีกแล้ว
แม่น
นะครับตอนหน้านั่นอยู่ริมโขงเก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปด
ครับล่าสุดเมื่อคืนนี่เก้า สามแปด
แต่ว่าก็หัวดำคือ
เลข
แปดหัวดำ
เก่า
หัวดำคือเก่าแต่ว่าเลขเจ็ดนี่ อ่ากลายเป็นเลขสามแล้วบาทนี้
อืมกลายเป็นเลขสาม
แต่ว่า แต่ว่ามันก็หลายตัวอยู่เนาะแต่ว่าปูว่า
นี่เด้
มันหลายว่าปู
สิย่ำ
ปูว่าตัดเอาโหลด
ครับ
ตัดเอา
พญานาค
เด็กสิโง่ก็มาอยู่นี่แหละคือเก่าเด็กมาอยู่
ครับปูสีตัดให้
ประมาณ ห้าสามศูนย์ห้าสามหนึ่งนี่แหละ ตัดตัวนี้เลขโค้งสุดท้าย
อืม เอาหาสามศูนย์หรือหาสามหนึ่ง
เออ
อืมสาม
แปดหัวดำอีกคือเก่า
ดำทั้งเทิงคือเก่าบ่ปู
ดำทั้งทึ่งเก่า
ครับ
<laughs> อีหยังอ่ะ
มันเป็นทรงนี่ ตีไปเลขอีหยังยังว่า แต่ก่อนปู่ก็มันใจเลขสามหนึ่งมาเนาะคิดว่ามันมันมาตรงกันตอน
สองสี่
ไปนั่งภูมิอยู่ห้วยโพนน่ะมันมาตรงกันกับเลขถูก
เอาเลขทูปผมบอกเขียนดอกเลขทูป
บ่ต้องเขียนหรอกอ้าว
สามหนึ่งหก
มันตัวเดียวกันนะมันสามหนึ่งตัวเก่าตอนนั้นก็
หกสามหนึ่ง
อืม อืมอาจารย์สมโพธิชิตคุณโนคุณโย
นี่ครับผม แต่ว่าปูว่าปูเน้นตัว หาสามศูนย์กับกับยังก่อนนะครับปู
โยมไป
หาสามศูนย์กับหาสามหนึ่งนี่
กับหาสามศูนย์ที่ปูเน้นเนาะ
โยมไปวัดวัง
อืม
แมน
ครับ
เน้นตัวนี้เลย
เน้น
มันแล่นแข่งกันเด็กศูนย์กับเด็กหนึ่งนี่แหละแต่ได้ติมา
ศูนย์กับหนึ่งแลนแข่งกัน
<laughs> แล่นแข่งกัน
ตอนช่วงแปด
ไปสิหอดก่อน
หนึ่งสองกับแปดศูนย์สองเลย
แม่นเนาะมันออกแปดหนึ่งสอง
ระหว่างสันนี่ เพราะฉะนั้นที่แข่งกันตัวศูนย์กับตัวหนึ่งนี่แหละว่า
เนี่ย
อืม
ปูคิดว่าไอ้สามแปดเนี่ยมันสิกลายเป็นสามศูนย์บ่ครับเพราะว่ามันหัวดำขางหนึ่งเนาะครับ
อืมปูคิดว่ามันเป็นปริศนานะมันอาจจะเป็นไปได้
ครับ อืม
ถ้าปูปูน่ะมัก มักสามศูนย์นี่แหละ
ครับปูมักสามศูนย์เนาะ
มันไก่เคียงกับเลขหนึ่งไหม ว่าคันคันนี้คันนี้เลขมันนี้นี้มุดนนะแต้มนี้นี้นี้แต้มเดียวทีละเห็นว่าพอเป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งโดดนะ
ครับ
เอฟซี คันเลขมันตรงกับ ให้เขาเจ้าจัดใส่เอาสามแปดจับไปน้ำแน่ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปริศนาให้เฮา
ครับ
อยู่ซ้ำนี่แหละ
หมายถึงว่าตัวนี้มันบ่
ครับหมายถึงว่าปูว่าสามแปดก็จับไว้น้ำแน่ ถึงปูนะมักสามศูนย์หลายกว่า
คืออันโพดแท้กัน
แต่
เนาะ
มันอันบ่
แม่ดัง
อ้าว
สามแปด
ดังปูดังสามแปดดังครับ
แม่นบ่
เอาง่ายๆเลขสามนี่นะดังวันนี้
แม่นปู่ว่าจะบอกให้วิ่งสามนี่เดี๋ยวนี้นะ
มันมาแต่ที่แรกเห็นบ่นี่
นะ
เพราะมันดังแล้ว
ครับ
สามก็มามาหลักสิบสามแม่นอยู่ดอก เพราะว่าหัวน้อยซ้ำนี่มันมาเป็นจังสีอยู่
เนี่ย ป้า ว่ามันป้าเจอุครับล่ำบวงสรวงอีหยังเนาะบัดนี้คือมีเลขล่ำบวงสรวงแปดสาม
ก็ตั้งแต่ปูไปรับกฐินเด้ก็ตั้งแต่ต้องงวดเถอะดิ
แต่กฐินบ่ล่ะ บวงสรวงต้องงวดให้ให้ต้องงวดตะบุญไว้
นี่ต้องงวดเถอะดิตัวนี้
บง รับกฐินวัดป่า
ให้เลขแปด โอ้ไม่เลขแปดสาม
แปดสอง
อืม
แต่ต้องงวดผล
อ๋อ เลข
เนี่ยจะมาปูว่ากันกันกันไว้แน่แปดสามสามแปด
ครับ แปดสามสามแปดนี่ไปตรงกับเลขล่ำบวงสรวง
เออ
ไปรับกฐิน
อืมนั่นแหละ
มันเป็นปริศนาอยู่ว่ามันเป็นหัวดำเนี่ยเป็นดำทั้งทึ่ง
อันนี้ จักยัง บัดมาที่หลังพันเลขแปดไม่
ครับ
มืดมืดนะ
ครับ <laughs> ระหว่างแปดกับศูนย์
เออ
นะครับ อันใดมันสิแมนเพราะว่าแปดมันหัวดำ เออเขาจะมองเป็นเลขศูนย์ก็ได้
มันดำเนาะ
เพราะว่า ครับ นะ เนี่ยว่าสั้นกับตัวเก้าเจ็ดแปดนี่ก็สิกลายเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ก็ได้คือกันอีก
อืม
อืม
ที่บาทนี้
ได้คือเก่า
ได้
เก้าสาม
ครับ โอ้จักสิมาตัวใดแล้วครับปูเนาะ
อย่าลืมตัดตหนาไปเด้อเลขตัดใส่หนาไปน้ำแน่
ก็ให้
เพราะว่าตัวนี้แล้วว่าให้ตัดในเรื่องนี้กัน
อืม
ตัวนี้นะเพราะว่าเพราะว่าเลขเพิ่นมันออกแตะทั้งหนาค่ะ
อืม
ก็เลยงง
หาสามสามหานะบ่
ว่าสั่นตัวปูว่า
ว่าตัดจังไหนนี่ดิก็หาสามสามหา
ก็แม่นคันสิเล่นสองตัวนะเพิ่นว่า
ครับ
ว่าสั่น ก็เราเว้าอยู่นี่เด้
ดังปูครับสามศูนย์ห้าศูนย์มูนี่ดังเบิดสามแปดแห้งครับ
แต่สุดสามหาศูนย์นี่แห่ง
สามแปด
ติงคิงบ่ได้เลยเนาะ
เยอะแห่งดังเลยปูสามห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์
แนวใจปูอยากปลายเลขซุ่ม ซุ่มยังยังอยู่นี่
ครับ
ที่เขาขอขอให้หวยสามงวดนี่ขอหวยเขาไว้นี่
อืม
สามหาศูนย์นี่
ครับ
ก็กลับไปเป็นกันมันเป็นหาสามศูนย์ก็ได้มันตัดสลับเหรียญได้หวย
แปดเก้าศูนย์มันก็ออกแล้วในตัวหนานบ่หกตัวนะมันก็ได้เหลือตัวนี้
งามเลยเนาะสาม
เอาอย่างไรก็ เอฟ ซี ลองไปเลือกพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
สั่นละ
ครับสอบกระจัดคัดกระพานตัวปูก็ให้เป็น
เอา อืมแม่นอยู่
แนวทาง
พิจารณาเอา
ครับ
มันแค่แนวทางหั่นละ บัดท้ายมันเป็นจังบุญ
<laughs>
<laughs>
เอาโอเคครับปู มื้อเช้าสิบ่มีโค้งสุดท้ายครับบ่สิบ่ฝันดีครับบ่มื้อแลง
กับวันนี้แล้วจะโทรบอกหรอก
ครับผม
อื่นเท่า
อ่ะก็สั่นกันเท่านี้ตัว
อืม
ไทย มานำกันก็ได้ ไอ้บุญมีหยังบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะบ่
เดี๋ยว
<laughs> อ่าอ่า
มีก็กวนปูซ้ำนี่ล่ะครับปูขอบคุณปูหลายๆครับ
อ่ะ
เออเจริญพรเจริญพร